ซัมบีได้ สบายดีพี่น้องของปลายเบิร์ดสุขุสุคนสุบงสุบอลมามาจวดจวดจวดจ้าพี่น้องมานี้ มากับสาวตูนนาพระแซ่บวันนี้
สบายดี
มามาปนปลาพี่น้องวันนี้ เข่าสามสิบบาทเนี่ยผมอิ่มกินสองคน <laughs> เอาแบ่งเอา ปนปลาปนปลามันนี่โอ้ผักกับผักแก้มกับระยะนะน้อยหน่อไม้ หน่อไม้ยอดงาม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 นี่ โอ้ยได้คักได้คักได้ที่นี่ ลองไม่ไหมแน่ นี่ใบบัวบก บัวบกแน่เอาแบ่ง
ตัวบักยาวตัวบักยาว
แบ่งคนละกำสองกำเอามันหลายแล้วก็ถั่วฝักยาวแน่ มามา
หมากนี่เด้
จุดจวดพี่น้อง อ่าหมักต้นต้นเขาเอิ้นหมักต้นต้น
ต้นหมากต้น
หมักน้ำเต้าหมักน้ำเต้านี่ น้ำเต้านี่ น้ำเต้าน้ำเต้า มาจวดจวดแล้วก็หมักลีไม้เผาเนี่ยหลายอย่างน้ำนี่ มาจวดจวดพี่น้องมา เหนียวเหนียวเด้อ น่าแม่เห็ดไรเดอร์เห็ดเพชรเนี่ย
มามาจวดจวดพี่น้อง
จวดจวดจัด เผ็ดบ่ธรรมดา มันเลยไม่เผา
คำ หาแต่คำเล็กมันบ่เผ็ด
นี่ ต้นต้น กินข้าวหมูเคย ลองหมกต้นก่อน หมักน้ำเต้าน้ำ
แซ่บแซ่บ
ต้มหวานหวานนี่ จวดเลย เด็กกินข้าวมันบอกเคยบ่
บ่ได้
<laughs> มันคัดกัน กินครัวกินครัว อืมนี่ ต้นต้นไปเลย แล้วเดือดแจ่วเหนียวเหนียวเหนียวนี่ ใบบัวบกแก้ซ้ำไหน แตกหน่อย
ลองมันขัง
บรรยากาศกินอยู่ห้องคือเก่า ก็หน่อไม้ยังไง เลี้ยงน้อง
ทำไมเรื่องเนาะ
นี่ เหนียวเหนียวเหนียว ป่นปลาทูพี่น้อง เหนียวเหนียวแดงแดงไรเดอร์เห็ดเผ็ดเผ็ดเนี่ยมัน หมักรีบไม่เผา อือหือ สู่แค่
แก่บ่ มันแก่บ่ยังสู้แก้ว
ธรรมดา รถพ่วงมาขายหน้าห้างประจำก็เลยซื้อ แต่ยากได้สิมีหรือไม่คนนะมันหายาก แกแน่ออนแน่หรือไม่กะ อืม น้ำเต้าน้ำแซ่บ ผักกับผักแก้มก็หลายอย่าง เต็มกระตุก อืม อืม ตัวผักเงา ป่นปลาทูต้องป่นเหนียวๆอย่าไปป่นแล้วคือแม่เขาป่นตะกี้ อันที่เพิ่นป่นป่นแล้วมันบ่พอกันกินอยู่บ้าน เพิ่นจะไปต้องเฮ็ดน้ำให้หลาย เพื่อมันกุ้มลูก อืมน้ำ เลือกติดใจตัวนี้ เอาตุนน้าแล้วอีเขาแห้งบ่บ่เว้าบ่ปาก
หิวข้าวพี่น้อง
มื้อนี้บ่หัวแล้วมื้อนี้ ว่าเพิ่นเคยแล้ว
แซ่บบ่ตัวนี้เนาะ
ปกตินี่ เพิ่นสิออกหลังกล้องตลอด อืมแต่น้อย จำแซ่บๆ อืมข้าง
อืม ระวัง
เสียวเสียวเสียว เสียวก้าง จริงๆเป็นลาบเนี่ยไปเลยนี่
เริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มเผ็ดมั้ง
อืม ต่างคักบ่
แต่ยำคือบ่อยากสุดแค่เนาะแต่ใช่ยังยังรวมเข้ากว่ากว่า มันบ่ปกตินะ
ปกติเขายำไหม
บ่
อืม
กับลองไม้เนี่ยไม้เนี่ยมันนี่ ซื้อไม้มาไม้หมาดๆ ก่อนจะซื้อมัน
คือมันบ่เต็มปากบ่เต็ม
อืมก่อนจะซื้อเพราะมันตอนแรกมันกินได้ผู้เดียว ก่อนส่วนนี่ <coughs> สาวตุนน้าเพิ่นอยากเข้ากล้องน้ำก็เลย ซื้อมา ไปกินได้แต่สองคน บรรยากาศอยู่ห้องคือเขา หาก็เลิกเวียก อืมนี่ เนื้อปลานะอืม เนื้อปลา ว่าไรเดอร์ตำบ่ได้มุนนะ เขาเอิ้นว่า เอาไว้ยำ ติดใจมั้ง ก็เลย ขอแก้มือไหม ติดใจแซ่บมันเอ้ยป่นมันแซ่บแซ่บ มังรีบไหมน้องซ้ายซื้อให้นะ เพิ่นเห็นมักกินเพิ่นก็เลย ซื้อไว้ให้ อืม ยำกรุบกรุบ แต่คือบ่กินมาแตง
อะไรอ่ะ ไม่กินอะไร
กินแตงยากเนี่ย เออมันนี่คือสีเผ็ดๆแน่ เมื่อนั้นบุเผ็ดเลย
ย่านกัน
บ่มือ ก้างออกไปแล้ว ใบบัวบก อืม ลูกโดดก็มี แซ่บๆเลยนะ
ครับ
กับข้าวบ้านเฮา มันนอก กินยังไงก็บ่เบื่อ ยันแต่แจ่วปลาเบิดปาดเอง อืมติดใจบักน้ำนะ มันหนามันหนา แต่เขาจะลวกแก้วละล่ามากินมันก็จะเผ็ดพด อยากกินอะไรบ่เนี่ย
อะไรมึง
หมักลีไม้เผา
ผมรู้
พอป่ะ อื้อหือ
อืม
อ่อน พัน เป็นไงอีกบ่ เริ่มแน่นอยู่บ่
อืมอิ่ม
กินครับน้อยมาเป็น ต้องกินครับยังไง ยอมมาเด้อสิบ่อิ่ม เต็มคำเต็มคำแล้ว พอดีเพชรพอดีอิ่มคักสองคน
นะ
เอ้าเบื่อจังหน่อย จังหน่อยก็เบิด เดี๋ยวน้ำความเนาะ ความไปผ้าทอดนะ แสบหลายพี่น้องเอ้ย แก้เผ็ดก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ป่นปลาทูพี่น้องฝากกันด้วยครับเด้อเอาฝากช่องของเพิ่นเนี่ย
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไลเดอร์นี่เด้อ
อืม สำหรับคลิปนี้
สิขอลาตัวเพียงไปเท่านี้
กล่าวคำว่าซับมีดายสวัสดีครับผม
สำดี